สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำสุขุมทุกคนครับ ตอนนี้ฮอตเห็นไปลอยนี่อาบน้ำแล้วนะครับ <laughs> อาบน้ำแล้วนะครับ ผมใส่ชีวิตในรถบ้าน ถือว่าเป็น งานแรกเลยนะครับ เป็นมือแรกเลย นะครับ ผมตอนนี้เขาก็อยู่งานเนาะ นี่ ตลาดนินจาครับ พื้นที่หลังเวที ผมมีต้นไม้ครับมีต้นไม้หน่อยเขาก็เลยมาจอดอยู่ข้างหน้าพอดีว่ามันมีห่มสำสาอยู่นะครับเนาะนี่ ไปสำสาเนาะ พอได้เป็นห่มเงาให้รถนะครับ สิได้บ่ได้ แดดบ่ได้ฮ้อนคักตอนนี้ก็มีลมๆนะครับ ผมลมๆอยู่นี่เห็นบ่งามสาติ่งๆไวๆนะครับเนาะ พื้นที่ ตรงลานตลาดนินจานะครับ ผม มาแลงมาม่วนมาซื้อนำกันครับ พี่น้องครับนี่ ใส่ชีวิตอยู่ในรถบ้านเนาะครับเนาะครับ เส้นลุย ใส่งานจริงครับพี่น้องเนี่ยลั่นแอร์ จริงนะครับ ใส่ไฟจริง แล้วก็มีไดน้ำ จริง อาบน้ำพร้อมนอนแล้วเรียบร้อย ที่นอนก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนสินอนจากคลิปหนึ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่ง บริเวณโดยรอบเนาะ อ่ะไปนี่ละ นี่ครับเปิดแอร์อีหลีเลยครับพี่น้องนี่แต่ว่าเปิดองศาต่ำบ่ได้มันสิหนาว แล้วก็ซอยประหยัดไฟน้ำพร้อม27 องศาสำนีก็หนาวครับสำนีก็โอเค อากาศถือว่าอยู่ได้ ครับผม ไป เอาปิดมันยังไงก่อน อาบน้ำเสร็จสับเรียบร้อย เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ลงไปตาราง กางเกงก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผ้าเช็ดตัวกระตากไว้หน้าห้องน้ำ โอ้ มารีวิวทางนอกจักหน่อยนะครับผม นี่ แบบนี้ครับใต้ห่มสำสา นี่เลย เลยครับ งานก็อยู่นี่ นี่ บริเวณนี้เลยครับ ห่มสำสากับมีดีดี ปรากฏว่ามีห่มเดียวนี่แหละครับพี่น้องครับ มีห่มเดียวนี่แหละ เราก็เลยมาจอด พักผ่อนนะครับเนาะ พอดีที่พี่ศักดิ์ก็อาบน้ำแล้วเตรียมพร้อม ที่สินอนแล้ว ล็อกรถล็อกหยังเรียบร้อยครับมึงในเงาเห็นบ่ฮอดใส่กางเกงบ็อกเซอร์ดิ <laughs> ใส่เสื้อกล้ามกางเกงบ็อกเซอร์อาบน้ำแล้วเรียบร้อย เย็นช่ำสบายครับ สุดยอด เดี๋ยวมาลุ้นว่า รันแอร์ สิเป็นจั่งใด นะครับเนาะ เปิดแอร์ใส่สิเป็นจั่งใดนะครับ นี่หลายคนถามว่าเติมน้ำเวลาเติมน้ำเติมจั่งใด นี่ครับเป็นถังน้ำพี่น้องเห็นบ่ นี่ถังน้ำเด้นี่ นี่เติมเข้านี่ครับเสียบสายยางครับเปิดน้ำเลยครับ เข้านี้น้ำเข้านี้พอมันเต็มมันสิล้นออกอีกฝั่งนึงคือกันนี่แหละครับมันสิล้นออกแล้วก็ปิดนะครับผมแต่ว่าเขาเติมมาเต็มเขาเติมแค่ครึ่งเดียวนะครับ ครึ่งเดียวถังนี้ประมาณ50ลิตรก็เติมประมาณ25ลิตรอาบ2คนได้นะครับมื้อนึง แล้วก็ มันเป็นฝักบัวประหยัดน้ำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้ power plug นะครับสำหรับ เสียบพ่วงไฟจากภายนอกก็ได้คือกันนะครับ <coughs> ผู้ใดจุ่มหาแล้ววันนี้ ไปในสถานที่ที่สามารถเสียบไฟได้นำวัดนำว่าน้ำโรงเรียนเนาะครับเนาะเฮาก็สิเสียบ power plug ใส่นะครับเฮาสิบ่ได้ใส่ไฟแบตเตอรี่รถเฮานะครับผม อันนี้เป็นถือว่าเป็นมื้อแรกที่เฮาใส่ไฟแบตเตอรี่รถ เฮาเองนะครับผม เพราะว่ามันบ่มีหม่องเสียบ <laughs> มันบ่มีหม่องเสียบ ก็เลยต้อง เบิ่งลมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เบิ่งลมนี่ล่ะ บึนบันบึนบันอยู่ ลมข้างนอกก็ถือว่าถ้าเปิดหน้าต่างนอนกันถามว่านอนได้บ่นอนได้อยู่ ถือว่านอนได้อยู่ครับถ้าซ้ำนี่นะครับผม เย็นเลยล่ะฉ่ำโอ้ยเบิ่งเสียเฮารถครับพุ่นน่ะอยู่เวินๆพี่น้องเอ้ย เนาะ ถือว่าบ่ทันได้มีผู้ใดมาฮอด <laughs> ไอ้กันใช่ก็บ่ทันได้มาฮอดอันเรามาฮอดก็สิมาจอดรถทางเดียวกันนี่ติคือจังใดนะครับก็สิเลี้ยวเห็นรถฮอดพอดีนี่ เบิ่งครับเบิ่งครับ โอ้เก๋า สุดยอด ปลาเฮาบัดนี้ขึ้นไปทั้งรถคือเก่า เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง หลายๆคน อยากเห็นหมู่พวกศิลปินก็สนใจเนาะครับเนาะ รถบ้าน ว่ามันเป็นจังใดจังซี่นะครับ เฮ็ดจังใดแบบใดจังซี่นะ หลายผู้หลายคนก็สอบถามเข้ามา นี่เปิดไฟนำ ปิด สีแห้งๆจักหน่อยให้มันล็อก ในนี่ก็ฉ่ำครับ <laughs> เพราะว่าแอร์นะครับพี่น้องครับแอร์คือว่านั่นล่ะแอร์ก็เป็นแอร์บ้านติล่ะ นี่ กินไฟอยู่ที่ 8.53 แอมป์ ตอนนี้แอร์ทำงานนะครับแล้วก็หลอดไฟพร้อม109 วัตต์10 วัตต์สลับกันไปนะครับเพราะปิดหลอดไฟก็สิลดลงไปอีก นะ106 วัตต์นะครับ ปิดหลอดไฟก็สิลดลงไปอีกมันผมถ่ายกล้องหน้านะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ นี่ เป็นจังซี่ครับพี่น้องครับ ระบบต่างๆ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็สิประมาณนี้ งัดขึ้นมา ตรงหัวเก๋งที่นอนนั่งได้บ่นี่เขานั่งให้เบิ่ง นั่งได้บ่ นี่พอดี <laughs> ติดติดนิดนึงนะครับนี่เขานั่งพอดีเลยนะครับ แต่มันบ่แม่นพื้นที่นั่งเนาะมันเป็นพื้นที่นอน ก็สินอนเด้อครับพี่น้องเย็น เย็นคือกันกับอยู่บ้าน นอนอยู่บ้านก็เย็นจังซี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็น แอร์คือกันเนาะ ตรงนี้ก็สิมีหน้าต่างคือกันครับ มีมุ้งลวดมีหน้าต่างคือกัน ถ้าอากาศดีก็คือเปิด ได้นะครับผม ตรงนี้นอนได้ สองคนอยู่ครับ สองคนอยู่ กะแบบเกือบๆ5 ฟุตนะครับซ้ำที่นอนเกือบๆ5 ฟุต นี่ ได้การครับถือว่า ผ่านเฮามารอลุ้นตั้งแต่ไฟระบบไฟนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ชาร์จมา แต่บ้านแล้วก็ชาร์จรถยนต์เลี่ยงมาเรื่อยๆถ้าชาร์จระบบไดชาร์จรถยนต์มันบ่เต็มไหมครับพี่น้องครับ มันแค่เติมซื่อมันแค่เติมซื่อ ถ้าสมมุติว่า แบตเตอรี่เฮาเหลืออยู่ 50% จังซี่มันก็สิเติมขึ้นเต็มที่แค่ 80% จังซี่นะครับ แต่ว่าบ่เต็ม100คือจังเวลาเฮาเสียบ power plug ปลั๊กไฟบ้าน ถ้าเสียบปลั๊กไฟบ้านสิเต็ม 100% นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมอันนี้คือการใช้งานจริงมื้อแรก ที่ฮอดดี้ซีวีศักดิ์กับ น้องลุย ขึ้นมาแล้ว ดึง ล็อกน้ำ อันนั้นแม่นยังนั่น โอ้สบู่ นี่ครับอยู่จังซี่แล้วครับพี่น้อง แกก็สินอนนี่เพราะว่าลุย มันขึ้นในนอนจบเจืออยู่ครับแต่ว่าคือนอนหลับว่าเอาหูฟังใส่หูบ่
ฟังเนี่ย
โอ้
ซับเสียงเนาะ
มีซีรีส์เลยบัดเพราะอ้อมๆนี่ล่ะ
ตื่นอีกเที่ยก็ตี 5เลย
ตื่นอีกเที่ยได้ปลุกเอาครับ <laughs> ให้เด็กหน่อยไปปลุก เตยล่าแล้วผมยังเงินให้เด็กหน่อยไปปลุกผมลืมขึ้นพ่อน่าลืมขึ้นพ่อ ปกติสิปลุกก่อนสิขึ้นมันบ่ขึ้นเตยล่าบ่ มื้อนี้ผมลืมผมมันขึ้นเตยล่าเลย
เต้าเล่นแล้ว
เตยล่าแล้วเดี๋ยวเขาแล้วแม่จังมาปลุกเอา
ตื่นขึ้นมาจะผู้สาวสั่นสาดเนาะเฮ้ยว่า เฮ้ยเตยล่าแต่ตอนไหนวะ ขึ้นมา
ตื่นมาอะไร
ตื่นขึ้นมาเนาะลืมจะลืมเนาะ ลูกขึ้นเบิ่งกันแต่ อยู่สั่นสองเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวเขาเอาแล้วเหรอพ่อวะ ตายแล้วคิดยังอยู่เนาะวะ
เป็นไงความรู้สึกเป็นไงเขามาใส่ชีวิตเล็กๆน้อยๆ โอเคบ่ พอได้อยู่เนาะ
ห้องนอนมึงเนาะ
นะก็ซ้ำห้องนอนห้องหนึ่งนะครับผมก็มีระบบไฟเนี่ยเพิ่นชาร์จแบตชาร์จหยังก็จบเจือเลยปลั๊กชาร์จมีอยู่4จุดครับเลือกเอาเลย มองเสียบแบตมองอันมองปลั๊กไฟมีอยู่4จุด จุดนี้อยู่มอง นี่1ทางนี้3พุ่น3ทางออกอีก3เนาะครับ ระบบแสงสว่างก็ครบ ลุ้นอย่างเดียวก็คือลุ้นตั้งแต่แบตเตอรี่เฮาสิใช้งานได้ฮอดส่ำใด
แล้วเป็นยามหนาวโอเคคักกว่านี้
แม่นอันนี้ 80% เฮาให้แบตเตอรี่ประมาณ 70-80% นะครับ ประมาณนี้
ยามหนาวนี่ไม่ต้องเลยแหละ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่ power plug เสียบ เนาะเฮาชาร์จเลี่ยงมากับรถซื่อๆ ก็บ่มีหยังหลายประมาณนี้เมื่อวานก็ใส่แค่น้อยเดียวนะครับแล้วก็ บ่ได้ใส่เพราะว่าผมบ่ได้ใส่นอนยามมื้อคืนบ่ได้ใส่ขึ้นมานั่งแต่งหน้าใช้ชีวิตช่วงเฮ็ดงานอยู่เทิงนี้อยู่แล้วนะครับผมใช้ชีวิตช่วงเฮ็ดงานอยู่เต็นท์คือเก่าอยู่กับหมู่กับพวกคือเก่านะครับหลายคนถามว่า บอกกับฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ว่าโอ้คือสิบ่เห็นพระเอกฮอดแล้วเนาะแฟนคลับไปคือสิเข้าไปหาบ่ได้แล้วจังซั่นสิบ่แม่นเด้อครับผมใส่นอนยามจังซี่ล่ะยามเดินทางมาฮอดงานจังซี่ล่ะครับเวลาเฮ็ดงานก็ไปอยู่กับหมู่คือเก่าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรีวิวการใช้ชีวิตใช้จริงชีวิตจริงมันเป็นจังไดมันเป็นตาอยู่ได้บ่ ใช้งานได้อีหลีบ่นะครับหมู่พวกหลายผู้หลายคนทั้งศิลปิน พี่น้องในวงการหมอลำเฮาก็ทักมาถาม พอฮอตก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับบริษัท King Camping นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมืองหนองบัวลำภูนะครับผมฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์ก็เป็นผู้ตัวแทนจำหน่ายพร้อมมีหยังก็ติดต่อฮ๊อดดี้ได้พร้อมนะครับผม อยากได้แบบใดว่าสิเป็นรถตอนเดียว รถตอนเดียวรถแคป รถ4ประตูนะครับการใช้งานรูปลักษณะแตกต่างกันไปนะครับหรือว่าสิเอารถตู้ไปบิวอินภายในเป็นรถบ้านก็ได้คือกันนะครับรับทำรถบ้านทุกแบบนะครับตามสั่ง ตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับประมาณนี้ติดต่อได้ที่ฮ๊อดดี้ทวีศักดิ์นะครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ